สานความรัก เสริมความเข้าใจ เชื่อมร้อยสายใย ใส่ใจสุขภาพจิต โครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัว ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงและละครเร่ คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เสนอรายการ พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก
Kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia.
สร้างสรรค์รายการโดย เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ สนับสนุนรายการโดย กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ยูนิเซฟ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ โดยมีดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์และคุณอิบรอเฮงมาเละเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan juga selamat berjumpa kepada sidang pendengar ibu bapa yang dikasihi sekalian. Ini adalah ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia.
รายการนี้สร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ค่ะ และเป็นรายการในโครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงคณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ
ครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟนะครับ ซึ่งในรายการของเราเนี่ยก็จะมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเด็กนะครับ เพราะว่าในรายการของเรานะครับพรพิมลครับ
ค่ะ
รายการของเราจะมีข้อปฏิบัติต่อเด็ก การดูแลสุขภาพจิตในเด็ก และก็จะมีบทบาทของภาคส่วนต่างๆ ต่อการดูแลคุ้มครองเด็กและเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลากหลายด้วยนะครับ Sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruangan kita di sini juga ingat terbaik bagi kepada adik-adik kita dan juga uh, bagi tahulah kepada orang yang menjadi ibu, orang yang menjadi bapa, kerana ruangan kasih mesra ibu bapa kita di sini uh, tujuannya untuk kita nak berdamping diri di, di antara keluarga, di antara ibu bapa bersama dengan anak-anak kita dan sebagainya.
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ดูแลใกล้ชิดเด็กฝากฟังรายการนี้แล้วคุณสุเฮงคะ
ครับ
เราก็จะดูแลบุตรหลานของเราได้อย่างเหมาะสมนะคะ พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก รายการที่จะสานความรักเสริมความเข้าใจ เชื่อมร้อยสายใยใส่ใจสุขภาพจิตค่ะ
Ya, ruangan kita dan juga sidang pendengar ibu bapa yang dikasihi sekalian, uh, bertitik berat, orang panggil berdamping dirilah di antara adik-adik, anak-anak dan cucu-cucu kita bersama dengan ibu bapa, dengan sebab uh, anak-anak itu adalah satu orang yang nipis sekali di segi jiwa dia. Dengan sebab itu ruangan kita di sini uh, nak witankan jiwa ataupun tanamkan semangat lagi untuk ibu bapa kepada anak-anak dia dan sebagainya.
คุณพรพิมลครับ จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเรา คุณพรพิมลคิดว่ามีผลกระทบต่อเด็กและก็เยาวชนด้านสุขภาพจิตที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงครับ
ค่ะคุณสุเฮงคะดิฉันคิดว่านะคะเด็กในแต่ละวัยค่ะน่าจะได้รับผลกระทบต่อสุขภาพจิตที่แตกต่างกันนะคะดิฉันได้อ่านงานวิจัยเรื่องวันเวลาแห่งความหวาดกลัวการศึกษาเกี่ยวกับการรับรู้ของเด็กต่อการดำเนินชีวิตในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยค่ะซึ่งก็เป็นงานวิจัยขององค์การยูนิเซฟประเทศไทยนะคะเขาก็ได้ถ่ายทอดให้เราเห็นค่ะว่าเด็กในวัยที่แตกต่างกันก็จะมีความรู้สึกนึกคิดต่อสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งค่ะคุณสุเฮงคะที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเด็กและเยาวชนมากน้อยแค่ไหนนะคะคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาได้รับผลกระทบในรูปแบบใดอย่างเช่นว่าประสบกับตนเองโดยตรงหรือคนในครอบครัวรวมถึงผู้ใกล้ชิดเนี่ยได้รับผลกระทบ
ครับ อืม
บางคนก็ได้รับผลกระทบโดยอ้อมคุณสุเฮงคะก็นั่นก็คือไม่ได้เกิดเหตุการณ์กับตัวเองแต่ก็หวาดระแวงกับสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะซึ่งความเครียดของทั้งสองเคสนี้นะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ
ครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเหตุการณ์ความไม่สงบส่งผลต่อสุขภาพจิตของเด็กและก็เยาวชน เราก็จะดูแลเยาวชนหรือเราจะเยียวยาเขาอย่างไรเมื่อเกิดเหตุ ในวันนี้ทางรายการของเราก็จะมีคำตอบให้กับคุณผู้ฟังในช่วงคุยกับนักจิตพิชิตความเครียดครับ Sidang pendengar yang dikasihi sekalian, yang mana kejadian yang berlaku di kawasan sempadan selatan kita di sini boleh kata menjadi masalah jiwa benarlah. Lebih lagi masalah yang ada di kalangan kanak-kanak ataupun remaja anak-anak kita tu. Oleh itu, sidang pendengar ibu bapa yang dikasihi sekalian, walaupun keadaan yang berlaku di kawasan setempat kita berlaku sekali ni uh, masih ada lagi, tapi jiwa kita sebagai ibu bapa tu kena bertanggungjawab deh, berdamping diri uh, bersama dengan anak-anak kita. Dan juga sidang pendengar yang dikasihi sekalian, hari ini kita ada jawapan daripada pihak นักจิตพิชิตความเครียด yang mana nak bagi jawapan untuk kita bersama.
คุยกับนักจิต พิชิตความเครียด ชวนคิดชวนคุย โดยรัชนีบินยูโซะและทีมวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ปัตตานี กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์พิเศษ คุยกับนักจิต พิชิตความเครียด ในรายการ พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก ช่วงนี้นะคะ เรามีผู้ร่วมสนทนากับดิฉันและคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับคุณโนตไลลา มะรือสะ จากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันจำได้ว่าเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราพูดคุยเกี่ยวกับผลกระทบจากสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีต่อเด็กและเยาวชนนะคะ และแต่ละกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว ก็ได้รับผลกระทบที่มากหรือน้อยแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆนะคะ แน่นอนว่าต้องดูแลและเยียวยาเด็กๆที่ได้รับผลกระทบก็วิธีการจะแตกต่างออกไปด้วย วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าวัยที่แตกต่างกันนะคะ เราควรที่จะดูแลเด็กเหล่านี้อย่างไรบ้าง คุณนุชเลลาคะ ก่อนอื่นค่ะ
ค่ะ
เราคงต้องมาอธิบายกันนะคะว่าเด็กนะคะ
ค่ะ
เราสามารถแบ่งออกมาเป็นกี่ช่วงวัยคะ
ค่ะ เอ่อ เราแบ่งเด็กเป็น สาม ช่วงวัยนะคะ ช่วงวัยแรกก็จะเป็นเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ห้า ขวบนะคะ ช่วงถัดมาก็จะเป็นเด็กในช่วงอายุ หกถึงสิบเอ็ด ปีนะคะ และช่วงถัดไปช่วงที่สามก็จะเป็นเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีค่ะ หรือว่าใน ในกลุ่มของเด็กวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ ก็กลุ่มนี้เราเรียกว่าวัยรุ่นก็ได้ หรือว่าจะเป็นเยาวชนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเด็กในแต่ละช่วงวัยนะคะ แน่นอนเขาก็จะมีพัฒนาการที่แตกต่างกันออกไป การแสดงออกก็แตกต่างกันออกไป จะมีลักษณะทางจิตวิทยาเหมือนหรือแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไร อยากจะให้คุณนุชเลลาช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
ค่ะ ปฏิกิริยาทางจิตใจของเด็กกลุ่มนี้นะคะ ที่เราจะแบ่งเป็น สาม ช่วงวัยเนี่ย มีพฤติกรรมหรือว่ามีอาการบาดแผลทางจิตใจค่ะ แตกต่างกันนะคะ ในช่วงวัยแรกเนี่ยจะเป็นช่วงวัยเด็กจนถึง
ค่ะ
ห้า ขวบเนี่ย เด็กจะแสดงอาการกลัว การแยกจากพ่อแม่ค่ะ จะติดแม่ งองแง ไม่ยอมห่างอะค่ะ จะร้องไห้คร่ำครวญ ไม่ยอมอยู่คนเดียว ส่งเสียงร้องกรีดร้องเสียงดัง หรืออาจจะมีความรู้สึกช็อกตัวแข็งขยับไม่ได้ หรือตัวสั่นลนลาน หรือมีพฤติกรรมที่วิ่งไปมา สเปะสปะไม่มีจุดหมาย มีสีหน้าที่แสดงความรู้สึกอาการหวาดกลัว ตื่นตระหนก มีการกระทำที่ถดถอยแบบแบบเด็กๆอะค่ะ เช่นการดูดนิ้ว อ่า ปัสสาวะรดที่นอน กลัวความมืด ต้องการให้พ่อแม่ช่วยเหลือมากขึ้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ค่ะ เด็กสามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่เมื่อหลังจากเกิดเหตุการณ์นะคะ เอ่อ เด็กกลับมีพฤติกรรมที่ถดถอยลง ทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้เป็นข้อสังเกตโดยง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ที่ดูแลเด็กๆอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเห็นข้อผิดปกติต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ให้สันนิษฐานกันก่อนได้เลยนะคะ ว่า เอ่อ บุตรหลานของท่านเยาวชนที่ในความดูแลของท่านอาจจะกำลังมีปัญหาทางด้านจิตใจกันอยู่นะคะ
ใช่
เอ่อ ในแต่ละช่วงวัยแน่นอนค่ะ ข้างๆบ้านเราก็ต้องมีเด็กในช่วงวัยเดียวกันกับลูกเรานะคะ ลอง ลองสังเกตดูนะคะว่าเด็กข้างบ้านนิสัยเป็นยังไง ลูกของเราแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าแตกต่างมากจนเกินไป อันนี้ก็สุ่มเสี่ยง
ใช่ค่ะ
เอ่อ แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าดิฉันจะเข้าใจถูกหรือไม่อย่างไรนะคะ ว่า เอ่อ ความเจ็บปวดของเด็กนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะคะ จะมีความเจ็บปวดทางจิตใจแตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ อยากจะให้คุณนุชเลลาค่ะ ช่วยอธิบายให้เราได้ทราบกันนะคะ จะได้เข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็หาวิธีการในการเยียวยาได้ถูกต้องนะคะ ถ้าหากว่าเราได้ทราบถึงพฤติกรรมของเขาที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ เหมือนเมื่อกี้นะคะ จะเป็นพฤติกรรมของเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง ห้า ปีใช่ไหมคะ จะเป็นกลุ่มถัดไปก็จะเป็นเด็กในช่วงอายุ
ค่ะ
หกถึงสิบเอ็ด ปี ปฏิกิริยาหรือพฤติกรรมที่เราจะเห็นได้ชัดนะคะ ของเด็กกลุ่มนี้ก็คือจะมีแยกตัว ก่อกวน ก้าวร้าว ไม่มีสมาธินะคะ ฝันร้าย มีปัญหาเรื่องการนอน ไม่ยอมไปโรงเรียน อันนี้จะเป็นปัญหาที่เราพบเจอกันบ่อยมากนะคะ
ค่ะ
หงุดหงิด ขัดแย้งกับพี่น้องมากขึ้น มักจะระเบิดอารมณ์ของตัวเองอะค่ะ
โมโหง่าย
โมโหง่ายใช่ค่ะ
โมโหรุนแรง
รุนแรงชกต่อยกัน
ค่ะ
ทั้งๆที่แต่ก่อนอาจจะไม่ใช่เด็กที่ก้าวร้าว แต่เดี๋ยวนี้มันทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องคอยช่วย คอยดู เฝ้าระวังพฤติกรรมเด็กเหล่านี้ใช่ค่ะ
ค่ะ สังเกตนะคะ
ต้องคอยสังเกตอยู่ใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ ต่อเนื่อง
เนาะ แล้ว อย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกในช่วงนึงก็คือจะเป็นช่วงของเด็กวัยรุ่นนะคะ สิ่งที่จะแสดงออกมาเนี่ย เด็กวัยนี้จะค่อนข้างคล้ายกับผู้ใหญ่อะค่ะ เด็กกลุ่มนี้ค่ะจะมีการนึกภาพเห็นภาพผุดขึ้นมาซ้ำๆ แม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะผ่านไป แต่เมื่อถาม ถามน้องถามความรู้สึกอะค่ะ น้องก็จะบอกว่ายังคงเห็นภาพอยู่ เพราะว่าน้องเกิด เกิดเหตุในสถานการณ์ค่ะ อยู่ในสถานการณ์ ทั้งๆที่ตัวเองผ่านเหตุการณ์นั้นมันได้แล้ว อยู่ดีปิ๊งแวบขึ้นมา เห็นภาพเหตุการณ์ระเบิดในวันนั้น
อืม
เหตุการณ์ที่ เอ่อ คนในครอบครัวหรือว่าผู้รับผลกระทบอื่นๆนะคะ ถูกได้รับถูกทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีฝันร้าย จะรู้สึกเฉยชา มึนงง สับสน และหลีกเลี่ยงสถานการณ์ หรือสิ่งที่เตือนใจ อย่างเช่น ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่หน้าโรงพยาบาลนะคะ เด็กก็จะไม่กล้าผ่านหน้าโรงพยาบาลอีกเลย
อืมค่ะ
โดยที่ไม่มีสาเหตุ เด็กจะบอกว่าไม่กล้าผ่าน โดยไม่มีสาเหตุ แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุมีผล ก็คือว่าเด็กไม่กล้าไปผ่านตรงนั้น เพื่อเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นซ้ำอีก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องเฝ้าระวังอะค่ะ
ค่ะ
อย่างใกล้ชิด
ค่ะ ก็บางครั้งนะคะ เด็กๆ เอ่อ อย่างที่เราแบ่งไปตามช่วงวัย ช่วงวัยแรกๆนี้อาจจะไม่สามารถที่อธิบายให้เราได้ฟังได้
ใช่ค่ะ
ให้เข้าใจได้ว่าเขาเกิดความกลัวเพราะอะไรมีอะไรที่เป็นปมอยู่ในใจของเขานั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะคะ มันจะเข้าสู่คำถามของเรา คำถามสุดท้ายนะคะ เพราะว่าหลายคนจะมีความเชื่อที่ว่าความเจ็บปวดว่าประสบการณ์ที่เลวร้ายนะคะ อ่า ที่เด็กๆประสบพบเจอ อาจจะเป็นจากภัยพิบัติจากธรรมชาติ หรือว่าจากการกระทำของมนุษย์อย่างเหตุการณ์บ้านเราใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ผู้ใหญ่มักจะพูดกันนะคะว่า เอ่อ เด็กอ่ะจะลืมง่ายกว่าผู้ใหญ่ ตรงนี้อ่ะ คุณโนตไลลาคิดว่ายังไงคะ
จริงๆแล้วไม่เสมอไปนะคะ
ค่ะ
การที่เด็กไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้เล่าหรือไม่ได้แสดงออกให้เราเห็นหรือรับรู้เนี่ยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเด็กไม่ได้มีความรู้สึกนะคะ ทั้งทั้ง ทั้งที่ความจริงอะค่ะ เด็กสามารถรับรู้เข้าใจ ทุกอย่างอะค่ะที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง แต่เขาจะมาอธิบายหรือถ่ายทอดหรือแสดงพฤติกรรมที่ชัดเจนขึ้นในตอนโต ดังนั้นสิ่งสำคัญในการเฝ้าระวังอะค่ะ เราควรจะเฝ้าระวังในเด็ก ที่เล็กมาก อย่างเช่นในช่วงแรกเกิดถึงห้าปีค่ะ เพราะเด็กกลุ่มนี้เขาไม่สามารถจะอธิบายออกมาได้ค่ะว่า
อืม ค่ะ
เขารู้สึกยังไงคิดยังไง แต่เราจะต้องสังเกตจากพฤติกรรม เช่นเขาฝันร้ายไหม ฉี่รดที่นอนไหม เขามีอาการหวาดกลัวไหม อันนี้ค่ะ แล้วเราจะค่อยๆตามตามเขาไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกมาเนี่ย จริงๆแล้วมันเกิดจากความคิดของเขาเนี่ย เขาคิดอะไรยังไง หากเราพ่อแม่ปกครองที่ เป็นห่วง แล้วก็อยากจะดูแลค่ะ แต่ไม่สามารถจะดูแลเด็กกลุ่มนี้ได้ เนื่องจากว่าเราไม่เข้าใจค่ะว่า เอ๊ะ ทำไมเนี่ย ห้าขวบแล้วนะ ยังฉี่รดที่นอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ หากเราต้องการหาแนวทางช่วยเหลือค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการเข้าไป เอ่อเข้ารับสถานบริการนะคะ เข้าไปโรงพยาบาล ไปสอบถามอาการ ไปปรึกษา หรือโทรไป หนึ่งสามสองสาม นะคะ เพื่อสอบถามดูว่า อาการเหล่านี้เนี่ย เราจะสามารถทำยังไงได้บ้าง ลูกของเราหรือว่าบุตรหลานของเราเนี่ย มีอาการอยู่ในขั้นไหน ดูแลรักษายังไงต่อเนื่องได้ยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ คุณผู้ฟังคะ ว่า เอ่อ ความเชื่อที่เราเชื่อกันอยู่ตลอดนะคะ ว่าเด็กๆมักจะลืมประสบการณ์อันเลวร้ายได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่นั้นนะคะ มันมีความจริงเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าใช้ไม่ได้กับทุกกรณีด้วยนะคะ เอ่อ เพราะว่าเด็กๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขาก็มีความทรงจำของเขานะคะ และมันก็จะอยู่ติดตัวเขาไปตลอดชีวิตกลายเป็นฝันร้ายทุกวันทุกคืนของเขาหากว่าผู้ใหญ่นะคะ ที่ใกล้ชิดเขาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายละเลยไม่คิดที่จะเยียวยาไม่ใส่ใจไม่สังเกตนะคะ ตรงนี้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นปมในใจของเขาที่เราพอโตแล้วเราจะลบออกยากมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ขอเชิญค่ะ คุณผู้ฟังไปรับฟังคุณอิบรอเฮงมาเละนะคะ ที่จะมาสรุปสาระสำคัญที่เราได้พูดคุยกันไปเมื่อสักครู่ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesimpulan dari Nur Laila uh, dari pihak ศูนย์สุขภาพจิต yang kedua belah wilayah Petani uh, bui kenyataan kepada kita, iaitu setiap lapisan anak-anak kita tu dah uh, terbagi kepada tiga dah, uh, berkenaan dengan jiwa ataupun hati anak-anak kita tu, uh, hak yang kita kena jaga, hak yang kita kena faham dia tu, kalau kita bagi bagi kepada tiga pihak. Ah, tu dia. Pihak yang pertama, ibu bapa adik kakak, daripada anak kita mula lahir sehingga sampai ke umur ataupun usia lima tahun.
Tahap yang kedua ataupun bahagian yang kedua ibu bapa deh, daripada umur enam tahun sampai ke umur sebelah. Sebelah tahun. Ha, tu dia. Lepas tu tahap yang ketiga daripada usia dua belas tahun hingga ke tujuh belas tahun. Kalau kita bagi bahagian kepada anak-anak kita, pesing perangai, P A perangai anak kita tu, kita boleh becek tiga bahagian. Lepas tu nak ayat kata bahagian yang pertama daripada baru beranak hingga ke lima tahun saat ni tu perangai dia pesing mana. Dah, ha, kita kena faham katik. Dah, kata anak-anak kita ataupun ha, budak-budak hak di bawah penjaga kita tu, dah, ha, yang terbagi kepada tiga. Yang pertamanya daripada baru beranak sampai ke umur lima tahun. Ha, seperti mana? Orang yang baru beranak sampai ke lima tahun ni adik kakak, ibu bapa deh, perangai dia tu suka teriak. Apabila dia tu berasa susah, teriak. Apabila dia berasa sakit, dia suka teriak. Deh, apabila dia berasa tak kena dengan dia tu, deh, dia berasa uh, sebuah salah, lepas tu dia pergi teriak. Lepas tu budak tahap ni tu, tahap baru beranak sampai ke lima tahun ni, dia tu mudah takut. Takut deh, takut tengok go tu takut, tengok go ni takut. Ha, kadang-kadang takut sampai ke kecing. Ha, tu, ni orang panggil ha, P A perangai anak kita tahap yang pertama. Ha, Suhail nak gambar bagi kepada ibu bapa adik kakak kata, ha, tahap pertama ni deh, kita kena rapat benar lah. Kita kena rapat benar dengan dia. Supaya dia tu we boleh berasa kata, oh, berasa irak apabila kita berdamping dengan dia ataupun kita rapat dengan dia. Pengaduk royak tadi lah. Apabila dia berasa takut, dia nak teriak. Teriak tu sampai ke kecing bubuh, ah, dalam seluar dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua, sidang pendengar ibu bapa yang dikasihi sekalian, lawe orang tua. Kita kena faham tahap anak kita hak umur ni tahun sampai sebelah tahun ni suka lawe orang tua. Deh, ah, P A perangai dia tu malah. Deh, kecek gapo berasa oh nak lawe gitu gini, lepas tu malah. Lepas tu dia suka duduk sore. Ha, umur ni tahun sampai sebelah tahun ni dia suka duduk sore dia, duduk kecek gapo, tak suka berjumpa dengan ibu bapa. Deh, tak suka tengok mata ibu bapa. Ha, ini orang tahap yang kedua. Anak-anak kita hak umur ni sampai sebelah tahun tu pas pesen ni perangai dia. Adapun tahap yang ketiga, deh, tahap yang ketiga ni umur dua belas tahun sampai tujuh belas tahun usia dia tu. Tahap yang ketiga ni adik kakak, deh, supa dengan gapo orang panggil? Supa dengan orang tua. Perangai dia tu supa dengan orang tua dah lah. Ada gapo mudah berasa, orang kecek gapo tak kena dengan hati dia. Ha, pandai berasa hati. Ha, kadang-kadang mecok ngaju ada. Orang panggil mecok katik ngaju pada. Ha, lepas tu perangai dia ni juga adik kakak sidang pendengar ibu bapa tahap yang ketiga ni, Uh, orang panggil orang yang kita kena perhati tengok molek benar kan. Umur tujuh, uh, dua belas sampai tujuh belas ni nak pergi ke peseng orang tua. Orang tua tu orang tua berakal dengan orang tua hak so lagi tu hak kita duk bimbing. Nah, tu dia. Ha, ni nak ayat kata uh, pihak uh, deh uh, dia bagi kepada kita, maaf pihak Sun Sukapap Cik dia bagi kepada uh, tahap anak-anak kita semua tu tiga tahap deh, uh, tiga bahagian semua. Lepas tu di dalam hal masalah yang berlaku hak supaya dengan duk royak saat ni tu, deh, kita kena mengatasi. Deh, ha, mengatasi seperti anak-anak kita tu kena jumpa dengan kita. Maknanya kita tu dengan anak kita tu kena berjumpa. Ha, walaupun ada berlaku di sana, di sini, berlaku gapo sekalipun dengan anak kita, tiga-tiga tahap saat ni tu, kita sebagai ibu bapa kena rapat dengan anak. Jangan kita jauhi. Ha, terkadang anak-anak kita nak nak tanya kita. Kadang-kadang anak kita bahasa nak soal bagi kepada kita soal gitu gini. Ha, kita tu kena bui masa kepada anak-anak kita. Ha, apabila kita bui masa kepada anak kita, dan kita tu orang panggil salah satu kita nak nak ukarkan masalah yang mana ada masalah kita boleh mengatasi. Ha, itulah lebih kurangnya. Sekian, wassalam.
ขอขอบคุณคุณนุชไลลามะฤษะนะคะจากศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสองและคุณอิบรอเฮงและช่วงนี้ค่ะเชิญคุณผู้ฟังนะคะติดตามรับฟังช่วงต่างๆของทางรายการเราต่อไปนะคะเราทั้งสามคนค่ะขอลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะนี่ก็คือเรื่องที่ทางรายการได้พูดคุยกับวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ปัตตานีค่ะ ซึ่งหากเราได้ฟังข้อมูลจากวิทยากรแล้วนะคะ เราก็จะมีทางออกให้กับเรื่องที่เราประสบพบเจอได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ
จูนทำอะไรอยู่น่ะ
ฉันกำลังจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักเพื่อรับของที่ระลึกนะสิ
จริงเหรอฉันส่งบ้างสิส่งไปที่ไหนอ่ะ
ง่ายๆเลยเจนี่ เพียงแค่เข้าไปที่เมนูข้อความแล้วพิมพ์ สองแปด ตามด้วยชื่อและนามสกุลแล้วส่งมาที่ สี่ห้าห้าสี่ห้าสองสอง แค่นี้ก็รอรับของที่ระลึกได้เลยจ้า
ว้าวรอช้าไม่ได้แล้วงั้นส่งเลยดีกว่า
คุณผู้ฟังอยู่กับรายการพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก สร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ โดยการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruang kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia di bawah naungan di bawah naungan เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ yang mana yang disokongi oleh กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ataupun UNICEF.
คุณสุเฮงคะ คุณผู้ฟังคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ที่จะให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังค่ะ นั่นคือช่วงคุณรู้หรือไม่ค่ะ
พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก เสนอช่วง คุณรู้หรือไม่
คุณรู้หรือไม่ สิทธิที่จะมีชีวิตรอดครอบคลุมประเด็นอะไรบ้าง อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก มีสาระสำคัญด้านสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็ก สี่ ประการ ประกอบด้วย หนึ่ง สิทธิที่จะมีชีวิตรอด สอง สิทธิที่จะรับการพัฒนา สาม สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครอง และ สี่ สิทธิที่จะมีส่วนร่วม วันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิที่จะมีชีวิตรอด หรือ Right of Survival กันก่อนนะครับ สิทธิที่จะมีชีวิตรอดครอบคลุมถึงสิทธิของเด็กที่จะมีชีวิต และสิทธิที่จะมีมาตรฐานความเป็นอยู่อย่างเหมาะสม รวมทั้งที่อยู่อาศัย อาหาร และยารักษาโรค โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้คือ เด็กมีสิทธิในการมีชีวิตรอดและส่งเสริมชีวิต เด็กมีสิทธิที่จะได้รับอาหารที่ดี เด็กมีสิทธิที่จะรับความรัก ความเอาใจใส่จากครอบครัวและสังคม เด็กมีสิทธิที่จะรับการบริการด้านสุขภาพ เด็กมีสิทธิที่จะรับการฝึกฝนทักษะชีวิตที่ถูกต้อง และเด็กมีสิทธิที่จะได้รับที่อยู่อาศัยและการเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม จะเห็นได้ว่า สิทธิที่จะมีชีวิตรอดนั้น ครอบคลุมทั้งแนวปฏิบัติของรัฐ กลุ่ม องค์กร ที่อยู่ภายในประเทศนั้น จนถึงชุมชน และครอบครัวของเด็ก ที่จะต้องดูแลเอาใจใส่เด็ก ให้เด็กมีความเป็นอยู่อย่างเหมาะสม นี่แหละครับ อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ที่ว่าด้วยสิทธิที่จะมีชีวิตรอด พบกับคุณรู้หรือไม่ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
Hei, duk buat gapo tu?
Ni kita nak hantar S M S bersama dengan ruangan พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก atau ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia untuk nak ambil hadiah lah.
Hei, sungguh ke? Kalau gitu kita nak atas tek weh. Pah nak buat bek tu?
Eh, senang saja. Ambil telefon tangan mari. Kemudian masuk menu ข้อความ Kemudian tekan di angka dua lapan dan tulis nama kita dan juga baka kita. Hantar mari di nombor empat lima lima empat lima dua dua. Lepas tu, tunggu hadiah di rumah selalulah.
Oh, kalau gitu nak nanti gapo lagi? Marilah kita nak atas tek weh.
คุณผู้ฟังคะรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอขอบคุณกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟผู้สนับสนุนรายการนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการวันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์คุณอิบรอเฮงมาเละและรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักขอลาคุณผู้ฟังไป พร้อมกับบทดูอาที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้ได้เมื่อพบกับเหตุการณ์ต่างๆตามความเหมาะสมค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Ya, akhir dulu dengan bersama ruangnya kita di sini. Akhir kata sekian, wassalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم โอ้พระผู้อภิบาลของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดรับการงานจากพวกเราด้วยเถิด แท้จริง พระองค์คือผู้ทรงได้ยิน ผู้ทรงรอบรู้เสมอ
ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรักได้ใหม่ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ในเวลาเดียวกันนี้ สนับสนุนรายการโดยกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟ